Do you wanna know? Well, I've been thinking about you, and I think I have to listen. Cause the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come on, you come along, and it feels so bright, It's like luck is raining on me. Follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give, something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, oh, yeah, boy. Don't wanna show me now. So bright, it's like a love has gotten to me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. I can see it now, it's deep in your eyes. No way to define what we feel inside. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy. สวัสดี f อทุกท่านนะครับวันนี้ผมมารีวิวนอกสถานที่พารถเก่าราคาหลักหมื่นขึ้นมาบนทับเบิก เพื่อทดสอบพละกกาลังเครื่องยนต์เกียร์และช่วงล่างว่าใช้งานได้จริงหรือเปล่าเครื่องเกียร์ช่วงล่างถ้าไม่สมบูรณ์อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับไม่สามารถขึ้นมาบนนี้ได้หรืออาจจะขึ้นมาได้ยากส่วนท้ายโด่งคันนี้ AT190 สามารถขึ้นมาบิชิตภูถ้าเบิกกับผมได้โดยไม่งองแงไม่ต้องจอดพักขึ้นมาแบบสบายๆไม่ต้องกระชากลากถูทุกโค้งทุกเนิน จะชันแค่ไหนกำลังเครื่องเหลือเฟือสำหรับ FC ที่กำลังมองหารถราคาถูกใช้งานได้จริงคันนี้ราคา5,9,000บาทคุ้มแน่นอนราคาถูกเหมือนมอเตอร์ไซค์แต่ขับทางไกลได้ทั่วไทยจะไปท่องเที่ยวขึ้นเหนือล่องใต้ได้สบายๆการขับรถขึ้นมาชมบรรยากาศบนภูทับเบิกนะครับก่อนอื่นเราต้องเช็ครถให้พร้อมของเหลวน้ำน้ำมันเครื่องอย่าให้ขาดสายพานอย่าให้หย่อนช่วงขับขึ้นและขับลง พยายามอย่าเข้าใกล้คันหน้าเพราะทักษะของการขับรถของแต่ละคนไม่เหมือนกันเท่านี้เราก็จะมาชมบรรยากาศบนภูทบเบิกได้อย่างปลอดภัยรถเก่าผมอยากให้เน้นเรื่องเครื่องเกียร์ช่วงล่างก่อนนะครับเรื่องความสวยงามเราเพิ่มเติมกันได้ขับขึ้นมาบนนี้กําลังเครื่องเหลือเฟือนะครับเครื่องยนต์ของคันนี้ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายเป็นเครื่องเดิมคู่ตัว 4AFE หัวฉีด1 6 0 0ซีน้ํามันล้วน กำลังอัดเร่งดีทั้งทางเรียบและขึ้นเขาคันนี้นะครับผมได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้พร้อมกับเปลี่ยนหัวเทียนและสายหัวเทียนให้อีก1ชุดนะครับเรื่องระบบระบายความร้อนหายห่วง100%เอซน,น้ําดีปั๊มน้าดีขึ้นเขามาขับเปิดแอร์ม้วนเดียวจบความร้อนนิ่งเกวัดความร้อนไม่ขยับเกินครึ่งเกียร์ธรรมดา5สปีดเกียร์สเกียร์หไม่หลุดไม่เด้ง เข้าง่ายทุกเกียร์สับสนุกทุกจังหวะเรื่องช่วงล่างแน่นๆนะครับแต่ไม่คมเท่ารถยุโรปถ้าเอาไว้ใช้งานในชีวิตประจำวันแบบปกติไม่เน้นแข่งไม่เน้นดิฟไม่มีปัญหาสรุปเครื่องเกียร์ช่วงล่างจบเหมาะสมกับราคา5 9 0 0 0บาทได้ครบแบบนี้บอกเลยว่าคุ้มเพราะ เราไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะครับใช้งานได้เลยส่วนเรื่องบอดี้และสีสันนะครับสวยงามแต่ไม่เป๊ะร้อ็นต์มีริ้วรอยตามอายุการใช้งานนะครับลดอายุเยอะบอดี้ทุกจุดสนิทคิ้วคมตัวถังบางไม่ผุดูดีมีสเสน่ห์ถึงรถคันนี้ผมไม่ได้เก็บสีให้นะครับภาพรวมก็ยังสวยงามอยู่ผมเน้นไปทางเรื่องเครื่องเกียร์และช่วงล่าง กันชนหน้าสนิทเส้นสายล่องประตูขอบคิ้วสะโพกหลังสวยงามเอกลักษณ์รอบคันของรถยุค90คือขาดไปไม่ได้ก็คือกาบประตูข้างยังอยู่ครบทั้งหมด8ชิ้นกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมือเปิดประตูสีดำไม่แตกหักช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับจัดใบพัดปัดน้ำฝนอีกหนึ่งคู่เน้นความปลอดภัยหลังคาไม่ผูบางๆนะครับสีสัน ไม่สีดไม่ด่างสีเดียวกับตัวรถโดยรวมประมาณนี้เลยนะครับไม่เป๊ะ100%เแต่ก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหล่อะไรยังสวยงามอยู่ส่วนทางด้านภายในของคันนี้ก็เดิมๆไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับพวงมาลัยพาวเวอร์กระจกไฟฟ้าเกียร์ธรรมดาแอร์ถึงกับหนาวเครื่องเสียงไม่ติดนะครับต้องหามาใส่เอาราคาหลักร้อยเบาทรงดีมีขาดตรงตะเข็บนิดหน่อย หลังคาหุ้มหนังของเดิมจากโรงงานสภาพภายในไม่ถึงกับสวยพอใช้ได้ยามข้าคืนไฟสูงไฟต่ำใช้งานครบแต่ดังไฟเลี้ยวติดภายในประมาณนี้เลยนะครับอยากสวยกว่านี้เอาไปเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับสรุปท้ายโด่งปี964เท่านะครับมีสวยมีตำหนิเป็นเรื่องธรรมดานะครับเครื่องดีเกียร์ดีชุ้งร่างดีวันนี้ผมรีวิวแบบง่ายๆเร็วๆนะครับทั้งลมทั้งหนาว แล้วอีกแป๊บหนึ่งฝนก็กําลังจะมาแล้วนะครับคันนี้เหมาะสําหรับคนที่หารถใช้ขับทางไกลแอร์เย็นชุ้งล่างดีราคาไม่แพงจนเกินไป5,900 0บาทพร้อมเล่มทะเบียนภาษีไม่ขาดดูรถได้ที่เพชรบูรณ์ลมเก่านะครับเจ้าเก่าบุริมพัทธุรกิจยนต์คำนวณลองตัดสินใจดูนะครับถ้าถูกใจคิดว่าใช่โทรสอบถามผมได้ 0 8 3 6์แปด6 6มหรถเก่าราคาหลักหมื่นใช้งานได้จริงนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ f อฟทุกท่านนะครับสวัสดีครับ